ไดมอนด์ กัญญาพัฒน์หรือครูเอนะครับปรบมือดังๆด้วยเออ
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณ เอ็ม ซี สุดหล่อของเราด้วยค่ะ นะคะ ดอกไม้งามไม่ได้งามนานร้อยปีโอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยครั้งดิฉันผู้จัดการขายกันสยาพัฒน์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ท่านใดมาที่นี่เป็นครั้งแรกบ้างคะปุ๊บโอ้โหเยอะแยะปรบมือต้อนรับคนใหม่ด้วยค่ะ น่ารักมากเลยนะใครยังไม่เคยเจอกันบ้างปุ๊บโอ้ ปรบมือเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะสวัสดีนะคะชาว Facebook Live ด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยเนาะอ่ะวันนี้เราก็ถือว่าโชคดีนะคะที่มีโอกาสได้มาพบกันนะคะตัวครูเอ๋เองนะคะก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะมีโอกาสได้มากินใช้สินค้าซูเลียนนะคะและสินค้าที่อยู่หน้านะคะทุกๆท่านวันนี้นะคะเราจะได้รู้จักกันเรียกว่าแทบจะครบทุกรายการเลยสำหรับใครที่อยากจะ ซี เอฟ นะรีบ ซี เอฟ ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะหรือสั่งซื้อสินค้าเดี๋ยววันนี้เรามีโปรโมชั่นดีไหมคะ ดีโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราจะไปในโต๊ะเลยนะคะสำหรับหลายคนที่ยังไม่เคยรู้จักสินค้าซูเลียนนะคะเราจะมาเริ่มตัวแรกกันก่อนเลยนะตัวนี้นะคะเป็นครีมอาบน้ำที่ครูเอ๋จะบอกเลยนะคะว่าอาบหนึ่งหอมสองค่ะไม่ต้องรู้เลยนะคะว่ามันมีส่วนประกอบอะไรนะคะแต่เราดูง่ายๆเลยตัวนี้นะคะสารสกัดจากอะไรคะชาเขียวนะคะชาเขียวปกติเนี่ยคนปกติเขาทำอะไรคะดื่มใช่ไหมคะใช่นะคะปกติเขาดื่มกันแต่ว่าวันนี้ค่ะบริษัทซูเลียนของเรายกมาอาบน้ำให้ผิวของคุณนุ่มละมุนนะคะเนียนนะหลงไหลนะคะใครอยู่ข้างตัวใครอยู่ข้างกายบอกเลยค่ะอาบหนึ่งหอมสองอาบสองหอมสามหอมสี่หอมห้าดีไม่ดี ดีน่ารักมากเลยนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะตัวนี้ยังมีมอยด้วยนะคะพูดดีๆนะมอยนะคะมอยเจอไรเซอร์ ระวังนะคะอ่ะมีมอยเจอไรเซอร์ช่วยในเรื่องของการปกป้อง ยู วี นะคะ ยู วี จากหลอดไฟอ่ะ เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะตัวนี้จะช่วยได้แต่แดดในประเทศไทยร้อนมากนะคะแรงมากไม่นะคะเอาไม่อยู่นะคะยังไม่ต้องตกใจเพราะบางคนบอกอุ้ยเนี่ยครูเอกคะอาบด้วยครีมอาบน้ำราวิทินกรีนทีของเราเนี่ยมันจะไปป้องกันแสงแดดจาก ยู วี ตามท้องถนนได้ไหมบอกเลยนะคะว่าไม่ได้นะคะมันเป็นครีมอาบน้ำมันไม่ใช่ครีมกันแดดนะคะ หลายคนก็ถามครูเอ๋กันนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับ Facebook Live ด้วย เพราะตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าเรา work from home หลายคนไม่เคยออกจากบ้านเป็นไงคะ หน้าดำไหมคะ
ดำ
หน้าดำตัวดำไหมคะ
ดำ
ดำเออนะคะเพราะอะไร <laughs> ทำไมมันดำนะคะ ขนาดจุดที่มันไม่ได้ตากแดดมันก็
ดำ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอคะเออนะเพราะอะไรคะ เพราะว่าจะบอกอย่างนี้ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ
อืม
จอโน้ตบุ๊กก็ดี จอแท็บเล็ตก็ดี หรือบางท่านนะคะ นั่งดูโทรทัศน์ มี ยู วี โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะดีมากเลย จะช่วยปกป้องสำหรับคนที่อาบน้ำด้วย แล้วก็ล้างหน้าด้วยควบคู่กันไปนะคะ เขาก็จะช่วยบำรุงผิวของเรานะคะลดฝ้ากระจุดด่างดำ โดยเฉพาะสาวๆวัย สี่สิบ นะคะ จะมีกระบริเวณแขนตัวนี้จะตอบโจทย์มากนะคะ และใช้ปริมาณน้อยมาก ขวดนี้นะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตร หรือว่าครึ่งลิตรนะคะ ใหญ่มากนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าอะไรคะ ตัวนี้นะคะ เราใช้อาบครั้งละแค่เหรียญห้าบาทหนึ่งเหรียญแค่เท่านั้นเองนะคะครูเอ๋ใช้ของตัวนี้ปุ๊บนะคะ ติดใจใช้สบู่ก้อนไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลายคนที่ใช้สบู่ก้อนอยากแนะนำให้เปลี่ยนนะคะ บางคนเราอยู่ด้วยกันสามีภรรยาเป็นไงคะ ถูซ้ายถูขวา ถูบนถูล่าง อุ้ยถูข้างๆ ขนอะไรก็ไม่รู้หลุดติดนะคะ โอ้ตายแล้วนะ อันตรายมากเลยนะคะ แต่ตัวนี้หมดปัญหาเรื่องขนหลุดติดนะคะ จะบอกเลยว่าน้องดีมากจริงๆนะคะ ต้องซื้อต้อง ซี เอฟ นะคะท่านใดที่สนใจนะคะ inbox ติดต่อสอบถามไลฟ์สดของทุกทุกท่านได้เลยค่ะ
เออ
จัดไปตัวนี้ดีมากเลยนะเอาเราไปต่อกันเลยนะคะผมคงไม่ต้องอ่านี่นี่นี่เอาของใช้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่ครูเอ๋บอกเลยว่าประทับใจมาก เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลย เพราะว่าผงซักฟอกทำไมไม่มาตั้งแต่ตอนเกิดนะคะ จะบอกเลยว่าปัญหาช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝนตกใช่ไหมคะ เดี๋ยวอับชื้น เดี๋ยวเหม็นหืนนะคะ แล้วจะบอกเลยว่าผงซักฟอกของท้องตลาดนะคะ เวลาที่เราใช้นะคะ มดกัดเสื้อ มดกัดผ้านะคะ มีแมลงสาบมากลิ่นอับชื้นนะคะ บางทีผู้หญิงหน้าตาดีมาก ผู้ชายหน้าตาหล่อมาก แล้วเขาเป็นไงคะ มานั่งข้างๆ อุ้ยเราก็อุ้ยคนนี้หล่อจังเลย คนนี้สวยจังเลย แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะคุณ เหม็นมาก อุ้ยกลิ่นตัว ไม่อยากจะพูดนะคะคุณเอกก็เกรงใจนะคะ เราก็ทำแบบนี้อืมนะ คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ จะบอกว่าเป็นนวัตกรรมของบริษัทซูเลียนเท่านั้นนะคะ คุณคะ ตัวนี้มีผง Power Crystal ช่วยให้ผ้าขาวขาวยิ่งขึ้น ผ้าสีสีสดใส ใครที่ใส่เสื้อผ้ามีคราบนะคะ มีคราบามคอตามจักรแร้นะคะครูเอบอกเลยค่ะว่าจักรูจักรแร้นะคะ มันจะดีมากนะคะคราบแข็งแข็งแห้งแห้งกังๆนะคะเวลาโอ้โหรถเมล์แล้วโอ้มองไปโอ้โหเห็นเป็นปื้นเหลืองเลยนะคะ หรือกางเกงในนะคะ จะบอกเลยนะคะบางคนซักไปซักมาขาดตรงเป้านะคะอายเลย เพราะว่ามดมดมันไปกัดเออนะอันอันนี้รู้เลยเพราะว่าเคยเป็นนะคะ ตอนแรกเฮ้ยเราฉี่หวานหรือเปล่าไม่ใช่นะคะผงซักฟอกค่ะ มันไม่ดีเลยนะคะผงซักฟอกของท้องตลาดเนี่ยให้เราโยนทิ้งไปกางเกงในนะคะคุณค่ะใส่แป๊บเดียวซื้อมาสองสามครั้งนะคะยางยืดนะคะ ผู้หญิงใส่กระโปรงนะคะ เดินไปดีเดินไปเดินมาแล้วกางเกงในหลุดนะคะโอ้ตายแล้วนะคะ ไม่ได้เลยอันตรายมากนะคะคุณบอกเลยค่ะ ตัวนี้เอ็กซ์ตร้าวันของเราสุดยอด number one ตั้งแต่เจอมาเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอนะคะซักผ้าขาวก็ได้ ซักผ้าสีก็ได้นะคะ ผ้าขาวขาวสดใสนะคะ ผ้าขาวขาวสะอาด ผ้าสีสีสดใสนะคะ ไม่หมองนะคะ สีมันจะไม่ซีดไม่จางนะคะ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮเตอร์ไฮยีนซักรีดเรียบนะคะ ช้อนเดียวจบไม่ต้องซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มมันเลิศมากเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอนะคะหนึ่งช้อนซักได้ทั้งมือซักได้ทั้งเครื่อง มันจะซักอะไรขนาดนั้นปกตินะคะผงซักฟอกมันต้องมีผงซักฟอกเด็กผงซักฟอกคนที่มีอายุผงซักฟอกคนแก่ผงซักฟอกผู้หญิงผงซักฟอกผู้ชาย ไม่ต้องเลยค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้จบเลย เด็กก็ใช้ได้ ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะมี power crystal ช่วยลดกลิ่นอับนะคะ กลิ่นอับกลิ่นชื้นกลิ่นเหม็นกลิ่นหืนนะคะ ตอบโจทย์มากนะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แล้วกล่องหนึ่งใช้ได้ถึง สี่สิบ ครั้งนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะครูเอ๋ไม่แนะนำนะคะ ใครที่จะ ซี เอฟ นะใครที่จะลงไปซื้อด้วยนะคะครูเอ๋ไม่แนะนำแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามกิโลแถมอีก สามร้อย กรัมนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะ ซื้อไปซักผ้า ซักกันได้ทั้งบ้านเลยนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามตัวนี้เพิ่มเติมปรบมือให้เอ็กซ์ตร้าด้วยค่ะ น่ารักมากอ่ะมาดูตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้พูดไปแล้วเนาะพูดไปแล้วพูดไปแล้วผ่านไปนะคะ เอาตัวนี้ดีกว่านะคะ น้องจิ๋วแต่แจ๋วน่าสองตัวนี้สองตัวนี้แล้วกันนะคะ จะบอกว่านะคะเป็นอะไรที่น่ารักนะคะ เริ่มตัวแรกก่อนนะคะสำหรับนะคะหลายคนน่าจะชอบดื่มโกโก้ ตัวครูเอ๋เองนะคะเป็นคนที่ไม่ดื่มโกโก้ ไม่ชอบช็อกโกแลต คือแบบเป็นเป็นเครื่องดื่มที่ไม่ love เลยนะคะ ไม่ว่าจะกินของซูเลียนของท้องตลาด แบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ถูกนะคะ เป็นคนไม่ชอบกินช็อกโกแลต ไม่ชอบกินโกโก้นะคะ แต่คุณคะ upline ก็แนะนำนะคะ ก็บอกแล้วบอกอีกนะอุ้ยกินแล้วมันดีนะบำรุงหัวใจอย่างนี้ ไม่รู้มันคือเราไม่ชอบนะคะ แต่ก็ต้องเปิดใจเพราะว่าเฮ้ยเราจะไปขายลูกค้า แล้วเรา สชาติเป็นยังไงล่ะอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันจะดีจริงหรือเปล่านะคะก็เลยตัดสินใจโอเคกินก็กินนะคะก็ดื่มคุณคะเชื่อไหมคะช็อกโกแลตโกโก้ที่เราดื่มตามท้องตลาดนะคะไม่เหมือนกับตัวนี้เลยคือดื่มครั้งแรกปุ๊บเนี่ยตกใจเฮ้ยทำไมมันเข้มข้นทำไมมันอร่อยทำไมมันกลมกล่อมและที่สำคัญมันไม่บาดคออ่ะปกตินะคะโกโก้ของท้องตลาดเนี่ยเวดื่มนะคะมันจะบาดคอแล้วมันจะหวานแบบหวานแหลมๆนะคะในพี่มนต์เขาขายกาแฟขายโกโก้เขาชงมาให้ดื่มทีไรหวานนมข้นหวานน้ำตาลคือไม่รู้ว่าโกโก้อยู่ตรงไหนหรือว่ามีนมข้นกับน้ำตาลนะคะแต่ตัวนี้ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ไม่ love อย่างเรานะคะเปลี่ยนใจมากเป็นสินค้าตัวเดียวที่ขายซูเลียนตอนแรกๆแทบจะไม่กินคือไม่กินเลยนะคะแต่พอหลังจากได้ดื่มนะคะมีอยู่วันนึงเป็นไข้นะคะอาจารย์ก็แนะนำบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราตัวร้อนตัวโกโก้เนี่ยนะคะมันจะไปช่วยปรับระดับระดับอุณหภูมิของร่างกายนะคะสำหรับนะคะระดับอุณหภูมิของร่างกายใครที่ตัวร้อนๆสามสิบแปด สามสิบเก้าองศานะคะวันเดียวดื่มเข้าไปภายในครึ่งชั่วโมงคุณเชื่อไหมคะมันเหลือเชื่อมากคือแบบเราตกใจเพราะว่าดื่มเข้าไปเสร็จปุ๊บครึ่งชั่วโมงปรากฏว่าอะไรคะโอ้โหเหงื่อแตกเต็มหลังเลยค่ะแล้วจากที่ตัวร้อนๆนะคะตัวนี้เย็นทันทีไม่ต้องเชื่อนะคะ ซี เอฟ ได้เลยไม่ถ้าเกิด ซี เอฟ ไปถ้าซื้อไปแล้วไม่ดีนะคะยินดีคืนเงินเลยเพราะว่าอันนี้ประสบการณ์จากส่วนตัวเลยคือดีมากๆนะคะตัวนี้เป็นโกโก้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นโกโก้มาเลยนะคะมีการการันตีเพราะฉะนั้นคุณคะช่วยเรื่องของการบำรุงหัวใจนะคะร่างกายไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานสินค้าซูเลียนทุกรายการไม่มีไขมันทรานคุณไม่ต้องกลัวนะคะความดันเบาหวานนะคะสามารถตอบโจทย์ตัวนี้ได้ดีมากๆเลยนะอันนี้โกโก้อ่ะปรบมือให้โกโก้หน่อย น่ารักมากนะคะเพราะว่าตัวนี้จะบอกว่าแก้วหนึ่งนะคะสิบกว่าบาทสิบกว่าบาทสิบกว่าบาทเท่านั้นนะคะเฮ้ยราคาถูกแบบตกใจอันนี้อีกหนึ่งรายการนะคะตัวนี้นะคะเป็นธัญพืชนะคะเป็นธัญพืชรวมนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยกินอาหารก็คือธัญพืชปกติตอนเช้าๆเราก็จะดื่มอะไรคะทานข้าวกินปาท่องโก๋ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะคือในมื้ออาหารของเราอ่ะเคยกินธัญพืชกันไหมไม่มีมีแต่ข้าวเนื้อสัตว์แล้วก็ผักใช่ไหมคะธัญพืชจะประกอบไปด้วยพวกถั่วงาข้าวโอ๊ตข้าวโพดข้าวกล้องข้าวบดหยาบข้าวสาลีซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งหมู่ที่คนไทยไม่กินเลยคือไม่กินเลยค่ะตอนแรกเวก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยคือตัวนี้มันมันคืออาหารเหรอในห้าหมู่มันคือวิตามินและเกลือแร่ซึ่งเราไม่ทราบเลยนะคะวันๆกินแต่ข้าวกินแต่เนื้อสัตว์แล้วก็ผักนะคะสามหมู่นี้สามหมู่นี้รวมกันแต่ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของมือชานิ้วล็อกนะคะนิ้วล็อกคือแบบว่าแงะไม่ออกนะคะมีประส การเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ขาชานะเวทเคยเป็นคนหนึ่งที่เวลานอนตื่นเช้ามาขาจะชา เราก็เริ่มเครียดนะ เฮ้ย อายุเราน้อยมาก เราจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็ปวดหัวมากเลยนะ เพราะว่าเรางงมาก เฮ้ย ทำไมเราตื่นเช้ามาทุกเช้าเนี่ย ขาชา เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทานธัญพืช ไม่กินถั่ว อ่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่แบบพวกกลุ่มเนี้ยนะ จะไม่ดื่มเลยก็คือไม่ชอบนะคะ รู้สึกว่าธัญพืช ถั่ว งา เม็ดแอลมอนด์ อะไรเงี้ยนะ คือเราเราไม่ทานเลยนะ จะเป็นคนรู้สึกว่าถั่วมันมัน มันมันแล้วมันไม่อร่อยนะคะ ส่วนตัวนะ แต่พอมาทานตัวนี้ อุ๊ย รสชาติมันหอม อร่อยนะคะ นอกเหนือจากข้าวโอ๊ต ข้าวโพด ข้าวบดหยาบ ข้าวสาลีนะคะ ยังมี high fiber และมีน้ำผึ้ง รสชาติมันเลย อ๋อ มันกลมกล่อม ดื่มแล้วแบบ อุ๊ย คือเราตกใจนะว่า เฮ้ย ทำไมรสชาติของสินค้าซูเลียนตัวเนี้ย มันอร่อยมาก ยิ่งนะคะ มันจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือเราชอบทานแบบดิบๆมากเลยนะคะ สำหรับใครที่มีลูกๆหลานๆ คือขี้เกียจชงนะ เป็นคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจชง ขี้เกียจดื่ม ขี้เกียจล้างแก้ว เหมาะมากเลยนะคะ เป็นคนสวยขี้เกียจนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก เออ ชอบถูกใจใช่ไหมคะ อ่ะ จะบอกเลยค่ะ คุณเอ๋ก็ฉีก ฉีกชง ไม่ต้องชง <laughs> ฉีกซอง แล้วก็ดื่มเลยค่ะ กรอกใส่ปาก เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ อร่อยมาก คุณ มัน Amazing เราก็กินไปได้แต่อร่อยจริงๆนะคะ ใช่ สำหรับคนที่ไม่ดื่มธัญพืช แล้วมีปัญหาเรื่องแบบชาตามปลายมือปลายเท้านิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นพวกกลุ่มเกี่ยวกับเสี่ยงพวกระบบเส้นประสาทหรือหลอดเลือดนะคะ เลือดเนี่ยได้ทั้งร่างกายเลยนะคะ เส้นประสาทเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ อันนี้สำคัญมากแล้วก็ดีมากๆ แก้วหนึ่งก็ราคา สิบกว่าบาท น่ารักมาก ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถาม ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ปรบมือด้วยค่ะ ตัวนี้น่ารัก น่ารัก น่ารัก มีอีกหนึ่งรายการ อ่า นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เลิศที่สุด <laughs> ในช่วงนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบโควิด สิบเก้า นะคะ คือก่อนโควิดมาตัวนี้ก็ขายดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นวิตามินซี ซึ่งปกติเนี่ยจะบอกว่าเขวเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ขายวิตามินซี ขายอาหารเสริม แล้วก็ดื่มกินทุกยี่ห้อนะคะ เราเป็นคนป่วยนะคะ อดีตก็คือเป็นโรคภูมิแพ้ คุณหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาหายนะคะ ถ้าเกิดคุยกันเนี่ยคือยาวมาก กินยาวันละสิบแปดเม็ดนะคะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ล้างจมูกพ่นยา โดนแอร์ไม่ได้ โดนฝุ่นไม่ได้ เจอขนสัตว์ไม่ได้ เจอหมาเจอแมวไม่ได้นะคะ เราไม่ต้องเจออะไรเลยนะคะ วันๆเจอคนเจอผม โอ๊ยคัน หายใจไม่ออก เจอเกสรดอกไม้ฮัดชิ่ว โอ๊ย จะเป็นลมคือกระแดมากเลยนะคะ ประมาณนั้น แต่ว่าตัวนี้หลังจากที่มาเจอนะคะ คือมันไม่น่าเชื่อ เพราะอะไร เพราะเราดื่มแบบ เรากินวิตามินซีอยู่ตลอดค่ะ จนเราได้มาเจอแบรนด์นี้ แล้วก็อุ้ย สามร้อย ราคาถูกมาก เพราะกระปุกละพัน พ่อแม่ก็ซื้อให้ นะคะคือแบบว่าเอ๋จะกินอะไรวิตามินซีทั้งของแบรนด์ไทยแบรนด์นอกนะคะตัวนี้อ่ะลองเราก็บอกเฮ้ยเนี่ยแม่ลองลองลอง ปรากฏว่าก็ลองทานดูนะคะคุณคะวันละนะวันละ สามถึงห้า เม็ด ตัวนี้ตอบโจทย์มากมันเหลือเชื่อคือปกติเรากินอะเม็ดละสิบยี่สิบบาทนะเออบางเม็ดเนี่ยแบบว่าบางแบรนด์อะสามสิบสี่สิบบาทอันนี้เม็ดละห้าบาทอยากจะถามว่าเขาได้อะไรนะคะมันเป็นวิตามินแซวิตามินซีแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำมาจากส้มผสมกับน้ำผึ้งนะคะตัวนี้แล้วเป็นรูปแบบการอมโอ้เกิดมาไม่เคยเจอเฮ้ยวิตามินซีอมคือปกติเราก็จะเป็นแบบเม็ดใช่ไหมคะแบบเม็ดแล้วก็กลืนลงไปกับน้ำนะคะซึ่งเราก็งงว่าเอ้าซูเลียน <laughs> คือมันเป็นแบบอมอ่ะเอาแล้วมันจะกินยังไงนะคะปรากฏว่าเราอมอุ้ยชอบไหมคะอมชอบไหมคะ ชอบนะเออชอบอมนะคะอุ้ยตายอะไรพยักหน้ากันแบบๆนะคะอ่ะคือตัวนี้จะบอกว่าดีจริงๆนะคะเราได้ตั้งแต่ปากฟันลิ้นคอลำไส้ลงไปปอดตับคือมันล้างหมดเลยยิ่งใครที่เคยเห็นสาธิตนะคะจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันล้างสารพิษได้ดีจริงๆนะคะใครที่อยู่กับสารเคมีนะคะอยู่กับฝุ่นอยู่กับควัน พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรก็แล้วแต่ที่มันฮิตฮิตฮอตฮอตกันรวมถึงโควิด สิบเก้า แล้วก็ฝีดาษลิงก็มาใหม่แล้วนะคะคือจะบอกว่าฝีดาษลิงเนี่ยใครที่มีภูมิคุ้มกันต่ำน้องก็จะติดนะคะคล้ายๆกับอีสุกอีใสมันก็จะระเบิดพุพองนะคะเป็นหนองนะคะโดยเฉพาะห้องน้ำเขาบอกว่านะคะห้ามฉี่ด้วยกันนะคะเมื่อกี้ฉี่ด้วยกันไหมฉี่ด้วยกันนะคะ น่าน่าจะติดเขาบอกนะคะเขาบอกว่า
แม่นบ่
สาธารณสุขนะคะประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าห้ามฉี่ร่วมกันอ่ะเราต้องพกส้วมคนละส้วมเหรอหรือยังไงนะมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เราฉี่กินอยู่ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็จะเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันนะคะดีมากๆเลยนะคะก็เชื่อว่าทุกคนที่ทานซูเลียนนะจะไม่ติดเลยนะคะก็คือจะช่วยแบบเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ดีมากๆตัวนี้เนาะก็ราคาแบบหลักห้าบาทอะเม็ดละห้าบาทคือมันถูกมากจริงๆนะคะอันนี้เอาปรบมือให้วิตามินซีของเราด้วย อีกหนึ่งรายการแล้วกันเนาะไปต่อเลยนะคะอ่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่ตอนแรกเอาจริงๆนะด้วยความที่เราไม่ชอบไม่ชอบโปรตีนคือเราไม่รู้จักนะไม่ชอบถั่วเหลืองกินนมทุกอย่างยกเว้นนมถั่วเหลืองนมช็อกโกแลตแล้วก็พวกถั่วงาคืออะไรที่มันมันๆอะ <laughs> อะไรที่มันมันๆนะคะเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเอาจริงไหมคือแต่ด้วยความที่เราดื่มรอยัลมิกนะคะหรือว่านมถั่วเหลืองแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะฝากชีวิตไว้กับเขาได้นะคะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปแบบศึกษาดูเลยนะไปดูตามอินเทอร์เน็ตหรือตามแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์นะคะ ว่าโปรตีนของเราแตกต่างอย่างไร และก็มาค้นพบค่ะคุณคะซูเลียนผลิตมาดีขนาดนี้ได้ยังไงคือเราตกใจมากจากคนที่ไม่เคยกินโปรตีนนะคะไม่เคยออกกำลังกายเราจะเป็นคนที่แบบสายขี้เกียจใช่ไหมคะเขาเรียกว่าสวยขี้เกียจนะก็คือนั่งอยู่เฉยๆก็ปล่อยให้มันสวยไปนะคะแต่ตัวนี้ ใครบอกนะคะตัวนี้คือมันดีมากเลยนะโดยเฉพาะช่วงหลังๆสองสามปีนี้นะคะใครที่สระผมแล้วผมร่วงนะคะผู้เห็นรู้สึกว่าตัวเองหัวเริ่มบางนะคะกระหม่อมเริ่มเป็นคนขี้น้อยใจรู้สึกว่าเอ๊ะมันค่อยๆหลุดหลุดหลุดขนก็เริ่มไม่ดกดกดกดดำๆนะคะอ่ะตัวนี้มันจะตอบโจทย์ได้นะคะเพราะว่าร่างกายของเราโปรตีนเนี่ยใช้ในร่างกายตัวนี้เป็นสารสกัดนะคะจากถั่วลันเตาผสมกับถั่วเหลืองนะคะซึ่งเป็นสารประกอบเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ผสมโปรตีนเวย์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีน้ำนมอะไรเลยนะคะแล้วเราก็มาตกใจว่าเฮ้ยมันไม่มีน้ำตาล คือไม่มีน้ำตาลนะคะหลายคนอ่านลูกค้าตอนแรกบอกว่าน้องเอ๋มันมีน้ำตาลเหรอ no sugar no แปลว่าไม่นะคะไม่ใช่ไม่มีน้ำตาลนะคะคือไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแลคโตสไม่มีกลูเตนนะคะจะบอกว่าแลคโตสและกลูเตนเป็นเหยื่อสำคัญนะคะที่หลายคนลดน้ำหนักแล้วทำให้ไม่ผอมคุณไม่ต้องอดอาหารเลยวันนี้กลูเตนอยู่ในนะคะอยู่ในข้าวแป้งนะคะโดยเฉพาะขนมปังพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์สปาเกตตี้อาหารฝรั่งทั้งหมดเลยนะคะเป็นกลูเตนซึ่งคุณกินคุณดื่มเข้าไปนะคะมันทำให้คุณอ้วนแล้วก็บวมนะคะผิวหนังย้อยนะคะแห้งแตกกร้านผมร่วงเล็บเปราะนะคะสมองความจำไม่ดีเป็นอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมกลับบ้านไม่ถูกนะคะหาแว่นไม่เจอทั้งที่แว่นอยู่บนหัวนะคะหรือรีโมทรีโมทที่ก็มีนะคะบางทียัดไว้ในตู้เย็นอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้บอกเลยค่ะตอบโจทย์มากคือที่บ้านหาอะไรไม่เจอเลยนะคะแล้วก็ลองให้ดื่มที่สำคัญอีกหนึ่งกลุ่มเลยนะคะก็คือนอนไม่หลับอ่ะหลายคนนอนไม่หลับเข้าสู่วัยเลขสี่สิบบอกเลยว่านอนไม่หลับพักผ่อนน้อยทำงานหนักนะคะตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์ให้เราดีมากเลยนะคะไม่มีกลูเตนไม่มีแลคโตสนะคะไม่มีน้ำตาลนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเวนรักมากดื่มเข้าไปชงเข้าไปเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะช่วงที่เรานอนดึกคนซูเรียนบางทีประชุมเนาะช่วงนี้เขาก็คลายล็อกดาวน์แล้วนะคะประชุมเนี่ยนอนดึกนะคะเราดื่มเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็ตื่นขึ้นมานะคะปรากฏว่าเป็นยังไงคะสดชื่นเอาจากปกติเนี่ยมันจะรู้สึกแบบมันเบลอมันมึนมันอ้องมันหูไม่ไหวแล้วนะคะคุณแม่คุณแม่บอกเลยนะคะแม่นอนไม่หลับเอาดื่มไปเลยคุณแม่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะปรากฏว่าคุณแม่ตื่นขึ้นมาสดชื่นรู้สึกเต่งตึงผิวหนังที่มันเหี่ยวย่นย้อยนะคะแขนมันกระชับจากแขนที่มันบินได้นะแขนเนี่ยปีกปีกปีกเนี่ยหลายคนโอ้เนี่ยพี่เนี่ยอายุวัยสี่สิบห้าสิบแล้ว
อืม อืม
จะทำไงให้มันไม่บินนะคะ ตัวนี้เลยนะ มันบินได้อะพี่มันบินแบบมันเขียวอะตรงแงงตรงแงงตรงแงงนะอ่ะนะตัวตัวนี้นะคะ เราดื่มเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ คุณก็แกว่งแขนมันก็จะช่วยได้นะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากจะฝากตัวนี้เพราะอะไรคะ เพราะว่าโปรตีนของท้องตลาดนะคะ ถ้าเกิดคุณภาพขนาดนี้นะ ส่วนประกอบแบบนี้นะ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท ราคาอย่างต่ำๆเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท แต่วันนี้ หนึ่งพัน บาทเราไม่ขายนะคะ ราคา เก้าร้อย เราก็ไม่ขาย แปดร้อย เราก็ไม่ขายนะ เราขายสามกระปุกนะคะ ขายสามกระปุกแถมกระบอกเช็คหนึ่งกระบอก แล้วก็แถมโปรตีนแปดซองด้วย คือเรามีของแถมเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ราคาถูกสุดๆนะคะ ตกอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือกระปุกละไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดร้อยบาทนะคะ น่ารักมาก อุ้ยจาก หนึ่งพัน บาทเหลือแค่เจ็ดร้อยบาทสุดยอดไหมคะ สุดยอดปรบมือให้โปรตีนของเราด้วย นะเยี่ยมมาก จริงๆสินค้าถ้าคุยกันทั้งคืนก็เยอะมากนะคะ เพราะว่าคุณเอกก็ดื่มใช้กินนะคะ แล้วก็ทดสอบด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่เราชอบสินค้าที่เราไม่ชอบ พอมาเจอแบรนด์ซูเลียนบอกเลยค่ะว่ารักทุกตัวเลยนะ คือมันเปลี่ยนร่างกายของเราได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะนะคะเรียนเชิญอ่าท่านที่นะคะมีประสบการณ์เนาะหรือการดื่มนะคะกินใช้สินค้าซูเลียนของเราเนาะสัก สักกี่ท่านเดียว กี่ท่านก็ได้เนาะอ่ะเรียนเชิญขึ้นมาแบบว่าแบ่งปันประสบการณ์นะคะสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยคนเนี้ยพูดเก่งจังเลยเป็นหน้ามาหรือเปล่าเอาเขียนมาตบปากหรือเปล่าอะไรเงี้ยโม้หรือเปล่านะคะเออเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็อยากฟังคนที่เขาแบบว่าพูดไม่เก่งบ้างเราไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเร็วขนาดนี้ก็ได้นะแสดงว่ามันดีจริงไงใช่ไหมคะเนาะเราก็อยากจะฟังนะคะท่านใดที่ที่ที่สะดวกอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นยกมือเลยก็ได้นะคะสินค้าตัวไหนในของซูเลียนเนาะเราก็อยากรู้อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะเนาะ
สวัสดีค่ะ
เสียงนี้อีกแล้ว
เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันกุ๊กกิ๊กกำมลาค่ะเอ่อขอมาแบ่งปัน
ประทับใจตัวไหนคะอ่า
อ่าตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลย
อ่า โอเคไป
อ่าตัวนี้ค่ะตัวนี้ได้มารู้จักอันนี้เพราะว่า มีปัญหามีปัญหาสุขภาพคือหัวเข่าค่ะหัวเข่าของดิฉันจะดังก็ก็แก๊กแก๊กก็ก็แก๊กแก๊กค่ะด้วยวัยเงินวัยทองเนาะ
อ่า
ค่ะ
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะอือฮะ
ดื่มแล้วก็จากได้ดื่มมานี่ปีนี้เอ่อปีปีกว่าๆจากน้ำหนักหกสิบห้าค่ะตอนนี้เหลือห้าสิบสี่
ค่ะ โอ้
อ่า แล้วก็หน้าเด็กลงอ่า
ค่ะดื่มวันละกี่ซองคะ
สองซองค่ะทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน
วันละสองซอง ค่ะ
อ่าแล้วก็ขออีกตัวหนึ่งวิตามินซี
ได้ตัวไหนดี อ่าวิตามินซี
อ่าตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
ประทับใจเพราะว่าลูกชายเป็นภูมิแพ้มาสิบเจ็ดปี ก็หายด้วยตัวนี้ แล้วก็เราก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันแพ้ฝุ่นเหมือนน้องเอเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ทานตัวนี้จบจบเลยค่ะ จบเลยไม่ไปไหนต่อแล้วค่ะ
อ๋อค่ะวันละกี่เม็ดคะอันนี้
ค่ะ อันนี้ช่วงนั้นก็คือสี่
วันละสี่เม็ดกี่เดือนถึงเห็นผลรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ ใช่ จริงๆแล้วก็กระปุกหนึ่งเนาะแล้วก็
หนึ่งกระปุก
ช่วงโควิดที่ผ่านมาที่บ้านก็คือสิบคนเป็นกันหมดเลย
เป็นอะไรคะ
เป็นโควิดอ่า
โควิดหมดเลยอ๋อ
รอดมาสี่คน
รอดสี่คน
ใช่เพราะตอนนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณ
อ๋อสุดยอด
ค่ะ
โอเคขอบคุณคุณกุ๊กกิ๊กด้วยค่ะอ่ามีอีกสักสักหนึ่งสองสามท่านนะได้นะฝั่งนี้ก็ได้นะหนุ่มๆนะได้เหมือนกันนะคะมามามาอ่าท่านไหนโอเคค่ะเรียนเชิญเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยว้าว
สวัสดีค่ะ ชื่อหลินนะคะโอ้
ค่ะประทับใจตัวไหนเอ่ยตัวไหนเดี๋ยวหาให้ไม่กี่ปัญหานี่ไงอ่า
อ่าอันนี้นี่คือไป
โอเค
meeting กับทีมงานของคุณเฟิร์สนะคะวันก่อน
ค่ะ
meeting ที่บ้านแล้วเขาก็มีแบบทำอาหารเนาะสุดยอดสุดแซ่บก็คือส้มตำนะคะ
โอ้
ทีนี้
อุ้ยอยากไปบ้างจัง
ใส่ปลาร้าแบบว่าแซ่บมากอะแต่กินแล้วความแซ่บที่ทำให้เกิดอาการจุกเสียค่ะ
ค่ะ โอ
เพราะว่าวันนั้นเรานัดกันเช้านะทำให้ไม่ได้ทานข้าวเช้าไปเพราะฉะนั้นเวลากินแล้วลมตีลมมันตีปุ๊บโอยทำยังไงแซ่บก็แซ่บแต่ว่าไม่ไหวค่ะงอคอท้องเลยนะ
้ โอ้ค่ะ
ได้น้ำแร่นะคะเพราะว่าที่ทีมงานเนี่ยเขาจะมีน้ำแร่อยู่ผสมชงกับเมจิเวล่านะคะดื่มหมดแก้วแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
ห้านาทีเองเหรอ
หายไปปลิดทิ้งค่ะ
ห้านาทีเองเหรอคะกี่ซองคะนี้
ใช่ค่ะ ซองเดียวอ่ะ
ซองเดียวเองด้วยโอ้สุดยอด
คือคือดีกว่าไอ้พวกไอ้ยาลดกรดนะคะถ้ายาลดกรดเราต้องออกโอนอีกตั้งนานนะแต่อันนี้แป๊บเดียวนะมันทะลุทะลวงให้เราวิ่งเข้าห้องน้ำแล้วเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ โอ้ โอ้ทะลวงเลย โอ้
สุดยอดอันนี้คือประทับใจมากค่ะ
ค่ะโอ้สุดยอดมีตัวไหนอีกสักรายการไหม
แล้วก็แล้วก็อันนี้นะคะ
อ่า
เอ่อถ้าคุณทานเนื้อสัตว์นะสังเกตว่าเวลาเรานอนอ่ะถ้าเราทานหลังหลังหกโมงเย็นนะแล้วกินแล้วไม่ได้นั่งให้มันย่อยก่อนแล้วเรานอนเลยมันจะเป็นกรดไหลย้อน
ค่ะ
อันนี้ตัวนี้ทานแล้วช่วยได้มากเลยค่ะคือมันจะไม่มีอาการแบบเหม็นเปรี้ยวในลำคอนะ
อืมทานวันละกี่ซองคะอันนี้
เอ่อพยายาม ตอนนั้นที่เป็นก็คือทานก่อนนอนนะ
ค่ะ ก่อนนอน
พอก่อนนอนแล้วตื่นมาก็โล่ง
โอ้มันจะโล่งเลยใช่ไหมคะโอ้ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่หญิงด้วยนะคะวันนี้น่ารักมากเลยว้าวเห็นไหมไม่ได้หลอกนะคะมีท่านใดใช้สินค้าตัวไหนดีอีกบ้างไหมอ่ะอีกสักหนึ่งท่านหนึ่งท่านแม่ดีกว่าคุณแม่นี่คุณแม่ก็ใช้หลายรายการนะมามามาเรียนเชิญไม่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะดีใจนะที่ได้มาเจอกันนะคะแล้วก็พบกันเนาะวันนี้ก็เชื่อว่าสินค้าของเรานะคะดีทุกรายการค่ะวันนี้คุณค้าไม่ต้องเชื่อนะคะไม่ต้องเชื่อแต่ว่าวันนี้อยากให้ทดลองนะคะให้เปิดประสบการณ์ของคุณนะคะกับสินค้าซูเลียนของเรานะคะเพราะว่าสามารถนะคะที่จะต่อยอดสุขภาพร่างกายส วยทั้งภายนอกและภายในนะคะ ได้ดูแลร่างกายด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะ ซี เอฟ ได้นะคะจากทางไลฟ์สดของเรานะคะ หรือว่าจะสามารถทัก inbox นะคะที่ ไลน์ แอดของเอเจนซี่พญาไทก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยเท่าไหร่คะ สี่พัน บาทขึ้นไปส่งฟรี เออ สุดยอดนะมาที่นี้ไม่สั่งไม่ได้แล้วนะคะ ส่งฟรีเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็เชื่อว่าทุกท่านประสบความสำเร็จกับสินค้าซูเลียนและพบกันสวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงครับสุดยอดไหมครับ สวยไหมครับ สวยเปรียวปาดเดียวเอเนจีสุดยอดเลยขอบคุณครูเอครับปรบมือดังๆให้กับครูเอด้วยนะครับ